บอกเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็ให้ไล่ นี่เลย ใครรู้จักไหมครับผม นี่ครับ นี่ก็คือ ดูดิ เห็นไหมครับ เต็มเลยนี่ ไม่มีรอยสัตว์ป่ากินเลยนะ โอ้ ดูดิ เอาเว้ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่าทุกคนนะ ก็หลังจากที่ไม่ได้เดินป่ามานานนะทุกคนนะ วันนี้ก็กลับมาเดินป่านะครับผม แล้วก็จะไปนอนห้างนะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้นัดกับเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยไปกันหรือยังนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเราคือเจอกันที่ห้างนะครับทุกคนนะ <coughs> ก็วันนี้เนี่ยเข้ามาในป่าก็ ป่าค่อนข้างที่จะเขียว ไม่ได้เข้ามานานมากทุกคนนะ หลายอาทิตย์แล้ว ดูดิ เขียวมากเลยนะครับผม โห ป่าหลังจากที่เจอฝนตกนะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับทุกคน ดูสิ ว้าว ป่าน่าเดินครับ ธรรมชาติสวยงามนะครับผม โอเคทุกคนครับ เพื่อไม่เสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวจะเดินทางไปห้างเลยนะครับผมนะ นะครับทุกคน ระหว่างที่เข้าป่าครั้งแรกก็เจอของดีเลยนะคนเดียวนี่ นี่เลย ใครรู้จักไหมครับผม นี่ครับ นี่ก็คือเห็ดดอกแดงนั่นเองนะครับ หรือว่าเห็ดน้ำหมาก โอ้โห แต่ว่ารอยมันโดนกินนะทุกคน โอ้โห พรุนเลยนะ แมลงกินยับเยิน ไม่รู้ว่าบริเวณนี้มีอีกหรือเปล่านะครับทุกคน นะ เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีเห็ดโคนออกบ้างแล้วนะครับผม มีข่าวคราวมานะทุกคน นี่นี่นี่ ทุกคนผมเจอนี่ด้วย ผลไม้ป่านะ ไม่รู้มันลูกอะไรอะ ไหนวะ เมื่อกี้แบบเจอ อ๋อ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเคครับทุกคน ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว เมื่อกี้มันเจอหรือว่าเจอใบไม้แห้งก็ไม่รู้นะ โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับทุกคน ถ้าระหว่างทางเนี่ย นี่นี่นี่ เจอแล้ว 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 เอ๊ะ ไม่รู้ว่าใช่ลูกมะกอกเกลื้อนหรือเปล่านะเนี่ย กลิ่นฝาดฝาดฝาดทุกคนเหมือนมะกอกเลยนะ รู้ว่าใช่มะกอกป่าเปล่า มะกอกเต็งลาวป่ะมันเราไม่เห็นมีรอยสัตว์ป่ากินนะ มันแค่ชิมนะทุกคน เพราะว่า เราลองชิมดูแต่กลิ่นเหมือนมะกอกเลยทุกคนนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเดินทางต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ฟ้าครึ้มมืดครึ้มฝนตกนะครับทุกคนนะช่วงนี้บรรยากาศค่อนข้างจะมืดนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับเดินทางต่อครับผม ทุกคนครับก็ที่ระหว่างที่เดินทาง ไปนะครับผมนะตอนนี้เจอ ลูกผลไม้ตกเต็มเลยนะนี่ ดูดิ เห็นไหมครับ เต็มเลยนี่ ไม่มีรอยสัตว์ป่ากินเลยนะ โอ้ ดูดิ ไม่มีรอยสัตว์ป่ากินเลยนะฮะ ซึ่งไม่มีรอยสัตว์เนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อนข้างไม่อันตรายนะ ดูดิไม่มีสัตว์กินเลยผลไม้ป่าเต็มเลย ก็ไม่มีสัตว์ป่าทันเลยนะทุกคนนะ เอาเจอเห็ดอีกแล้ว นี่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 ทุกคน นี่มันเห็ดอะไรไม่รู้นะ มันใช่เห็ดผึ้งหรือเปล่าทุกคนนะที่อะไรคน บอกกัน มันไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นแบบ พวกเห็ดเน่าๆเลยทุกคน มันเห็ดเมาไม่มีกลิ่นเมานะแต่ไม่กล้าเอาไป ช่วงนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำน่าจะมีอะไรออกมากมาย ดอกกระเจียวทุกคน แต่ว่าแก่แล้วอะ ดอกกระเจียวป่าทุกคน ทานได้นะครับ มีแก่แล้ว โอเคครับก็ ไม่มีอะไรละ เดินทางต่อทุกคนนะเดี๋ยวเจออะไรระหว่างทางจะได้นำเรื่อยๆนะครับ ครับผมทุกคนตอนนี้ก็มาใกล้ถึงห้างแล้วนะ ไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่านะบนยอดเขานู่นกันทุกคน ยอดเขานู่น เด็ด น้ำ โอเค อยู่กันข้างบนนู่นนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปหาเพื่อนๆกันหน่อยนะฮะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมลองไหม นี่คือเสียงของจิ้งโก่งนะฮะ ไม่ใช่จิ้งหรีดนะจิ้งโก่ง นะครับแสดงว่าแถวนี้ตัวมินมีนะครับทุกคน จิ้งโก่งปลา จิ้งโก่งเนี่ยเอาไปทอด หรือว่าตำน้ำพริกอร่อยนะ รูมันอยู่ไหน มันรกมากนะครับ มองไม่เห็นรูเห็นรางมันเลยนะครับผม <coughs> โอ้ ค่อนข้างที่จะรกนะไม่ได้มานานมาก โอ้ เจอกิ้งกงกิ้งกงหาไม่เจอทุกคน ขึ้นไปข้างบนดีกว่า บนยอดเขา โอ้
มาใครนะ
มาคนเดียว
ระหว่างทางเจอลูกไม้ป่ะ
เจอ
เออ
ลูกอะไร
มะกอกเกลื่อน
ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
มันไม่รู้เหมือนกันนะมันมีอะไรมากวนหรือเปล่า ลองทำเตาเลยมั้งช่วยทำเตาหน่อย
ไปอ๋อเต้
โอ้ยุงกัดใช่ไหมเลย
ใช่ยิงเยอะ
ไม่จุดไฟสักทีมาตั้งนานละ
กำลังก่อเอ้ยกำลังทำเตาอยู่
เตาพัง เตาพังมาแล้ว
เผาได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
นกมันกินอะไรเห็นนกเต็มเลย
ไม่รู้
นกมันเล็กผสมพันธุ์
กินลูกไม้อะไรนี่
มาถึงนี่มีไหม
ไม่มีเพิ่งมาเนี่ยแหละ
ยังเพิ่งมาเนี่ย
แสดงว่ามันไล่กันมา
มาก็ไม่บอก แต่เราก็
เอา
โอ้โห หนักเยอะเนี่ย
ดินเปียกน้ำเตามา
อยู่ข้างบนแล้วเอ้ย ขึ้นนำหลบ
ยุงเยอะยุงเยอะมาก
คืนนี้ขอให้เจอพายุ หนักๆโหมกระหน่ำ
ตรงนี้มันทางลมนะจ๊ะ
เหมือนเมื่อวานใช่ป่ะเต้
เฮ้ยเอา พัดไปให้ห้างทางไม่เป็นไร
ไม่เจ็บหรอก
เป็นฉากเด่น ฉากมันจะไม่เหมือนเดิม
ไม่มีกระเป๋าเลยผม
ไม่มีกระเป๋าโอ้ยไม่ต้องห่วงกระเป๋า
เอากระเป๋านี้มา
มันก็มีหรอกแต่บอก
ฮะ อะไร
มันก็มีหรอก
อ้าวก็นอนไงก็นอนพื้นดิ ส่งดินมาเลย ส่งด้านในเนี่ยดินเนี่ย
อ๋อ
ส่งมาด้านในเนี่ยดิน
บันได
ส่งลงบันได
เฮ้ย ทำไมห้างมันเคลื่อนที่เหมือนนักท่องเที่ยวได้เหรอนะ
โอ้โหหนัก
ที่ทำไมห้างมันเคลื่อนที่ได้วะ
เป็นห้าง ห้างเลื่อนลอยไงอุ้ย
ห้างเลื่อนลอย
ยังไงล่ะ
ห้างเลื่อนลอย ห้างเลื่อนลอยค่ะเด็ก เอาพี่ดินถุง ดินไม่พอว่ะ
ไม่พออยู่แล้ว
ดอกกระเจียวแม่งมันออกใหม่เหรอพี่
ใช่
โอ้โหเต็มเลย
อะไรอ่ะอุ้ยหัว
เอา จบแล้ว
ถึงว่าจะโผล่
เดี๋ยวมันจุดหนึ่งก็ได้ ดูนะ
อยู่ข้างล่างกระเป๋าลูก
ทุกคนครับตอนนี้ยุงเยอะมากนะ เดี๋ยวเราต้องจุดธูปก่อน บอกเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็ให้ไล่พวกยุงออกไปจากบริเวณนี้นะครับผมทุกคน ไม่งั้นนี่ไม่ไหว ให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง เรียกยุงพวกนี้กลับนะครับผม มันกัดผมแดงหมดแล้วตอนนี้ขนาดจุดไฟนี่มันยังไม่ปล่อยให้ผมได้พักเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็จุดธูปแล้วนะ
แบบนี้ดี เป็นไงใกล้เต็มยัง
ฮะ
ใกล้เต็มยัง
เอามาเลย
โอ้ เดี๋ยวจุดธูปเลยเหรอ
เจ้าที่มันแรง ดูดผมจนเลือดออกจะหมดแล้ว เฮ้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำเตาเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะก่อไฟประกอบอาหารแล้วก็ไล่ ยุงด้วยนะครับทุกคนนะ การก่อไฟก็พี่ดิดนะครับผมวันนี้ก็ให้พี่ดิดเป็นพระเอกหนึ่งวันนะครับผม นะผมไม่อยากเป็นพระเอกละ ให้พี่ดิดเป็นพระเอกมากนะครับของช่องนะครับวันนี้ รีบก่อนะครับผม เพราะตอนนี้ยุงมันตอมเรานะครับธูปก็เอาไม่อยู่นะธูปไล่ยุงนี่ไม่รู้ว่าไล่จริงหรือเปล่านะครับ คงไม่ธรรมดากู ไล่ควันมาทางนี้มั้งดิยุงมันจะได้ไม่จะได้ไล่ยุงทางนี้มั่ง เสียงจิ้งหรีดไปหาเก็บไปหาจับดิด
ไปไหม
อร่อยนะ
เอาไปเชียงก่อนไหม
กลางนี้แหละที่จะเอากล้องมาวาง
พอมีวิธีไปก่อนดีกว่า
ของจริงเหรอจริงจริงจริง
นี่แหละ จริงจริง โอเคมาคนเดียว
สอง
คนเดียวนี่ก็
อย่างเรานี่
ลองดูนะถ้าฝนตกนี่ดูจากก้อนเมฆมาแล้วนี่
อย่างเรานี่ผืนเดียวไม่มีหรอกขนาดนี้นี่เขาเลี้ยงไม่ดีเลย
ก้อนเมฆมาแล้ว
ไหนเต้บอกยังไม่เห็นกลัวเลยตอนแรก
ก็ไม่ได้กลัวหรอกแต่ก็
อ้าวพี่ทอดื้อก็เรือมองสูบจะเคยจะซื้อ อู้หา
<laughs> รีบฟังมันเพื่อน ฟังมันดิ เฮ้ยนั่นแหละฝั่งนั้นอ่ะมันดีนะมันจะได้ช่วยได้เยอะ
เป็นไงพี่หนุ่มได้ป่ะตรงนี้
อืม
ได้ป่ะ
ได้พี่ว่าได้นะ
เนี่ยเอ๊ะอย่างเงี้ย ไปดูหน่อย
แต่ฝั่งนั้นลงมาข้างล่าง อ๋อ ลงมันข้างล่าง
อืม
ลงมันข้างล่าง ไก่ทอดอร่อยดี
ไม่จัก
อ๋อเออร้านทอดอร่อย
เคยซื้อเหรอ
ก็คือ
ลอง
เอาจริงจริงวันที่สัมภาษณ์
ไม่เห็นเลยผม แต่ป้าผมไม่เห็นได้กิน
ไม่ใช่เลย สัมภาษณ์แล้ว
สุกไวด้วย คืนนี้ชื้นมากเลย มันไม่ค่อยติดนะเนี่ย ถ้ามึงใช้แมกนีเซียมนี่มึงน่าจะยังไม่ได้กินข้าวนะ
โอ้โหป่านี่ถ้ามีไผ่ใช่ไหมเช่นอ่วมไหมจริงเคยโดนมาแล้ว ไก่วัดอ่ะ ดีมันมีไผ่
นี่ก็ทุกคนกับข้าวของเรามื้อนี้ครับ ประมาณนี้ทุกคนนะพริกหยวกแกงไก่หน่อไม้ ทอดกระเบนแล้วก็ผักแล้วก็น้ำพริกแค่นี้นะครับผมทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เรามากินข้าวกันนะหิวมากๆเลยนะครับ บอกว่ารัก
อุ่นไว้เต
เต้
อุ่นดิ
เต้รู้จัก
ฮะ
ชอบเลย
<laughs> รู้จักลิขสิทธิ์ไหม <laughs> โดนมาเยอะพวกเราอะ
ชอบแหละอุ่น
ความเจ็บที่งดงาม
อืม
อืมพบ
ทุกอย่างมีความงดงามเสมอ
ใช่
อืม ความเจ็บที่มีความสุข
อืม รู้ว่าเจ็บแต่ก็มันก็มีความสุขใช่ไหมเต
อืม ใช่
อืม
อืม
เกิดมาทั้งทีขอมีความสุขบ้างละกัน
อืม
อืมมันจะทุกข์มากกว่าดิ
ไอ้ทุกข์มันอยู่ในอนาคต
อ๋อโอเค
อืมตอนนี้ขอให้มีความสุขไว้ก่อน
ใช่
เออ
อะไรอะไรนะบางคนก็พูดไม่มีผัวไม่มีผลใช่ไหม
อืม
อืม
มันจะมีผลก็ตอนผัวรู้นะ <laughs> ผลมีแน่นอน
ใช่ มันจะมีผลตอนที่ผัวรู้นั่นแหละ มีผัวไม่มีผลหรอก
อืม
แล้วไฟแช็กนี่มันก็จะระเบิดเอานะ
โอ้ไฟแช็กใครเนี่ย
ร้อนหมดแล้วเนี่ย
เก็บไว้
ทำไมวะ
โอ้ร้อนจีเลย
โอ้แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
หลังยอกเลยนะผมเนี่ย
<laughs>
ถ้ามานอนถ้าก่อไฟเงี้ยไม่มีลิ้นไม่รู้ไฟดับจะมีลิ้นป่ะเนี่ย ก่อนหน้านี้มีลิ้นลิ้นเยอะ
อืมพี่ก็มีลิ้นด้วย
เออ มันลิ้นแล้วไม่ใช่ลิ้น
พี่ก็ฟาดมาให้หมดแล้วกับลิ้น
เฮ้ยเราเนี่ยมันมวยขั้นเทพแล้ว เราพูดอย่างนี้คนก็นึกว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะ
ก็จริงนะ
คนมีสมองเขารู้เอง
อืม
คนไม่มีสมองเขาก็จะคิดไปเรื่อย
แต่แปลกนะพวก ดาราตลกเขาพูดกันกับคนธรรมดาอย่างเราพูดออกสื่อมันต่างกันมากเลยนะคนมองต่างกันเลยนะ
ถ้าอยากรู้ให้มันกระจ่างแจ้งก็ไปดูตื่นธรรมนะอาจารย์เบียร์
เออ ผีมีจริงไหม
อืม
ต้องถามอาจารย์เบียร์นะ
อืม
อาจารย์เบียร์ตอบได้ดี
อยากรู้อะไรไปถามอาจารย์เบียร์นะ
อาจารย์เบียร์ตอบได้จะดีจะตอบได้ดีสุดแล้ว
ใช่
ชอบดูแกไลฟ์
อ่ะพักผ่อนแล้วนะ
ร้อนมาก ลองดู เก็บดู
นะครับทุกคนตื่นเช้ามาก็ฝนตกเลยนะยังไม่ทันตื่นเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเช้านะครับผมนี่ฝนตก โอ้โห ผมบอกเลย นี่ที่นึงที่นอนเราเนี่ยฝนสาดมาแล้วนะครับผม
เตรียมของแทบไม่ทันเลย
เตรียมของไม่ทันเพราะตื่นมาก็ ตกแล้วนะฮะตกตอนไหนไม่รู้ว่าตื่นมาตกแล้ว ตรงนี้มันหยดหน่อยนะครับผม
หยุดมาทำไมเนี่ย ตื่นมาไม่
เอ้ยพี่นนท์เอ้ยครับปีพี่
ไหนอ่ะ ใช่เหรอ
น้ำ ถ้าลมไม่พัดสักนิดตรงนี้ผมนอนได้นะเนี่ย ผมทุกคนนอนไม่ได้ครับ มันสาด
หนาว
นอนได้ยังนะ
จ้ะไม่ได้เลยกู เต้เอาแขวนให้กูได้เต้ ไม่ไหนดีวะเต้
โอ้ยพี่นนท์ โอ้ มีผีที่ไหนหนาว
แต่ อย่างนั้นผมนี่โดนมุมขึ้นมุมเสร็จเลยเนี่ย ไม่อยากแลกกับกูเอง
นะครับผมตอนนี้ฝนเนี่ยก็ยังไม่มีท่าทีที่จะหยุดตกเลยนะทุกคน เราเนี่ยก็เลยเก็บของละแล้วก็กลับกันกลางฝนเลยนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยถึงเราอยู่ต่อยังไงเราก็เปียกครับเพราะว่ามันกันฝนไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ ดีตอนนี้เก็บข้าวของกันเสร็จแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับกันอย่างเดียว นะครับก็เคลียร์ขยะก่อนนะก่อนกลับนะครับผมเผาพวกขยะทิ้งแล้วก็ขวดน้ำเนี่ยที่เป็นขวดใหญ่เราก็จะเก็บไว้ใช้ที่นี่เพราะว่าไว้ตักน้ำได้ลงไปตักน้ำในลำธารนะฮะ ก็มาใช้สอยกัน ทุกคนนะฝนยังตกอยู่เลยแล้วก็ตอนนี้ภูเขาตรงข้ามที่เป็นภูเขาก็มองไม่เห็นเพราะว่ามีทั้งฝนทั้งหมอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับผมนะ
รู้ ไอ้ตัวนี้บล็อกผมดีกว่า ลืมทิ้งไว้
มันจะมีทั้งหมอกทั้งอากาศหนาวทั้งอากาศฝนนะครับผม
ลืมไว้ดิ
นี่ทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวเก็บข้าวของแล้วก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับทุกคน
ไอ้ดิดเรามาหลังเราถมดินเพิ่มนะ
อืม
ไอ้ พูดใหม่ดีกว่าเอาเต้ถ่ายก่อน
ถ่ายเลย
ที่มันกระตุกกระตักที่ถ่ายไปเลย เรียกเสร็จแล้ว หลังจากที่เรานั่งรอฝนให้หยุดตกมานานนะครับนานมากตอนนี้ก็9 โมงแล้วนะครับฝนไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตกเลยนะครับผม ก็เราได้เก็บข้าวของเคลียร์ขยะทุกอย่าง ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะกลับบ้านถึงเรารอไปเนี่ยช้าแน่นอนนะครับวันนี้เราคงไม่ได้กลับแน่นอนนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเต้ในช่องคนป่าน้องดิดในช่องไปกับดิดนะครับผมแล้วก็ผม คนเดินทางนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากพี่เพื่อนลุงป้านาย แล้วก็ฝากพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามพวกเรานะครับก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่าย
ใหม่ไหม เดี๋ยวพี่รอแล้วกลับบ้านถึงหรอก
อะไรวะ
เดี๋ยวมาถ่ายได้มาถ่ายแน่ เอาลูกพี่
เออ ที่กูเซ็งว่ะ มันเป็น นี่
ฝนมันเริ่มโปรยแล้วเนาะไม่ได้หนักละ
แต่มันก็ดีกว่าเมื่อเช้าหน่อยนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เนี่ย อะไรนะ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
นะครับมากล้อง
หนาวเว้ยเฮ้ยน้ำมันโคตรเย็นเลย
โอ้ น้ำฝนนะจ๊ะ
ไม่เห็นจะหนาวไอ้
อุ้ยไปแล้วอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โดนทิ้งไหม
เอ้ย
<laughs> เป็นเพลง
มันเล็กมันเล็ก แต่เอ้ยดึงให้เท่ากันเลย
อยากค้าง
ก็อยากค้างจริงกลางคืนปลาช่อนขึ้นตัวใหญ่
เหรอไปป่ะลองไปดูไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าปลาขึ้นหรือว่าอะไร
มีข้าวอะไรก็ทักมา
อืม
หลายโลเลย
โอเคครับทุกคนเช้านี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็เก็บข้าวของแล้วก็เคลียร์ขยะทั้งหมดนะเราก็เผาทิ้งแล้วก็ดับไฟเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยต้องลุยฝนกันกลับเลยนะครับผมเพราะเราเนี่ยยังมัวแต่นั่งรอให้ฝนหยุดเนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยฝนเนี่ยไม่น่าจะหยุดเลยนะครับผมอาจจะรอถึงเที่ยงถึงบ่ายเลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยยังมืดครึ้มตลอดเวลาแล้วก็มีฝนเนี่ยลงเป็นระยะระยะตลอดเลยนะคือมันลงมาสักพักมันก็หยุดแล้วก็
โอ้ ครับผมทุกคนตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับผมทั้งกลางสายฝนนะครับผมที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เราเนี่ยก็เดินทางออกจากป่ากันแล้วนะทุกคนดูนู่น นี่ เขาไปถึงนู่นกันแล้วนะ ส่วนผมอยู่นี่นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมนะ ทั้งสามคนเลยนะครับผม ก็ฝากผลงานของเรานะครับ ดีไม่ดีไม่รู้อยู่ที่พี่ๆนะครับ อยู่ที่มุมมองที่แต่ละคนที่ชอบนะครับผมนะ ก็สำหรับ EP นี้คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผม แล้วก็สวัสดีครับ แต่ก่อนจบคลิปนี้ทุกคนดู ใครเคยเห็นดอกไอ้นี่มั่งล่ะ นี่กินได้นะ ไอ้ดอกเนี้ยเขาเรียกดอกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้นะครับผมนะ ต้นมันก็กินได้นะครับ กระทือ ใช่ ดอกกระทือป่านะครับผม อู้ย นี่ทุกคน สีสันสวย โอ้ย น่าทานนะฮะ กินได้นะครับนี่